ตอนนัดกันกี่คนทริปนี้สิบสี่แล้วตอนนี้เหลือ
สิบ สิบกว่า สี่
หายแกรถหายบอกว่าจะให้เราไปออนเซ็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีเข้าสู่รายการยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนมึงดึกแล้วอะมึงวันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ แต่ไปเที่ยวที่ไหนนั้น เดี๋ยวว่ากัน แต่ตอนเนี้ย
เอาเอาตั้งแต่เริ่มเลย
ก่อนจะไปถึงอะ
เปลี่ยนเกตไม่บอกเวิร์กวางเลยจะเดินอายายมันทักกันแหละ
ใช่เหรอวะ มันไม่ใช่หรอก gate เนี้ย A ห้า A ห้า A ห้าเขียนคุณว่า A ห้ามันไม่น่าใช่ A ห้าเพราะว่ามันไม่มีคนเลย
เอห้า
พอไปถึงปุ๊บประตูปิดอีใบยังโง่อยู่เปิดประตูเขา
อีใบเปิดประตูเขา เขาเปลี่ยน gate ไปไปซีซึ่งคนละฝั่ง
เปิดคลิปเปล่าซะละ
เดี๋ยวก็รู้
จะเป็นยังไงไปดูกัน
เดี๋ยวก็รู้กันไปดูกันไปเจอกันที่นู่นค่ะ
เจอกันค่ะ
เราจะไปที่พักกัน ยังไง
ยังไงเราจะไปยังไง
ยังไม่รู้เลย
โอเคฝ่ายติดต่อประสานงานอยู่ทางนี้นะคะ เรากำลังจะนั่งบัสไปที่พักนะคะ มีคนนึงนั่งตรงกลางพี่โล คนเต็มเหรอ
ฮัลโหล ถึงแล้วและนี่คือบ้านพักของเรา
บ้านพักคนชลิว
ไม่ใช่
เด็กงอแงเลย
ถึงแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะออกไปหาอะไรกิน เหนื่อยไหม
เราเริ่มต้นที่เหนื่อยอะไร
นอนรอ
หนักเนาะถือโทรศัพท์ถ่ายอย่างเงี้ย
ไม่ มันต้องถือแบบนี้ดิอ้าวกลายเป็นกู ก็คือเดี๋ยวเรากำลังจะไปหาอะไรกินที่เขาว่ากันว่าชื่อนิโจ ตลาดปลากำลังเรียกรถแล้วก็รออีกสองคนนั้น
แล้วพี่โลอยากเห็นหิมะ ซึ่ง
ที่เราอยากเห็นหิมะซึ่งหิมะเป็นอย่างนี้
นี่สมาชิกของพวกเรา
ไปเร็ว แน่ใจนะว่าจะไม่หนาวอ่ะ ตอนนัดกันกี่คนทริปนี้สิบสี่แล้วตอนนี้เหลือ เดี๋ยวดูคลิปฮ่องกงก็จะรู้ว่าทำไมถึงไม่มีใครมาเพราะเราเอง
ว่าทริปนี้ถึงเหลือแค่นี้
เรามาถึงตลาดปลานิโจมาร์เก็ตแล้วนะคะ คนไม่เยอะมากวันนี้ทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่ามันบ่ายแล้ว ไปหาร้านนั่ง เนี่ยร้านอะไรแบบเนี้ยที่เขาให้นั่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อยากกลับบ้านแล้วเริ่มไม่ถูก
แกถูกมากนะแกลองดูราคาอะไรแกลองบอกราคาแต่ละร้านสมมติอูนิทั้งหมดหกพันแปด
พันเยน หกแปดศูนย์ศูนย์คูณเหรอ คูณศูนย์
เนี่ย
เลขอ่ะ อูนิอันเนี้ยพันเจ็ดเองอ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ร้านอาหารแล้ว แต่ว่าเลือกเมนูไม่ได้
เพราะมันน่ากินไปหมดเลยอะ
เป็นร้านแบบในตอกเล็กอย่างนี้เลยอะทุกคน อาหารมาแล้วว้าวนี่จุกจุกแล้วก็มี เราจะมาดูกันนะคะว่าเครปร้านนี้อร่อยไหม จะกินไปเรื่อยๆทุกที่
เข้าทุกร้าน
ใครมีร้านเด็ดๆ ก็เก็บไว้ในใจนะคะ ไม่ต้องบอกพวกเรา เพราะว่าเราไม่ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มันเป็นใต้ดิน
เพราะว่าพี่โลหนาวไม่ไหว
บอกให้ใส่เสื้อเพิ่ม ไม่ใส่
ตอนบิ๊กตอนแรกสเวตเตอร์ตัวเดียวอยู่เลยมึง แต่กูใส่มาแล้ว แอบหนีไปใส่ฮิตเทคคนเดียวค่ะ
เหมือนกบอีกและแล้วนะคะ ก็มีคนไม่ไหวโดยการซื้อ hand warmer อะไรต่างๆ มาแปะตัวแล้วหนาว เขาอยากกลับบ้านกันแต่ยายไม่ให้กลับยายบอกว่ายายจะขึ้นเขาโมอิวะ
น้องซื้อถุงเท้าปลาโลมาเอ้ยปลาวานมาจะใส่ที่บ้าน
แมวน้ำอ่ะอุ๋งอุ๋งมาเนี่ยอุ๋ง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ
เรากำลังจะไปเมาส์เมาส์อะไรนะ
โมอิวะ
เมาส์โมอีวาซึ่งอยู่ไหน
ไปทำไมก็ไม่รู้ด้วย
แล้วก็
หน้าตามันเป็นยังไง
แล้วเราจะไปยังไง แท็กซี่เหรอ
ไม่นั่งไปนิดเดียว นั่งรถรางเขาบอกให้นั่งรถราง
นั่งรถราง โอเค
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาโมอิวะนะคะสวยมากเลยข้างหลังอะ
ไม่ไม่นี่มันลึกอยู่
มึงก็ลงดิอ่ะมึงลงมึงอย่าลงมึงอย่าลงนอนดิลงย่อไปแล้วก็ลงอย่างนี้ดิมึงลงย่อย่อเดี๋ยวเจ็บ ไม่มีตรงไหนยุบ
โอ้ยลองนอนดู
ตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนใบเฟิร์นสวยมากเลย
มุมนี้ก็สวยนะ
เออดูดูเออดีพร้อมไปเลย เจ็บ
เอาอย่างงี้ทำไมมันจมอ่ะ
มันไม่ได้ง่ายไงแก
สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
มึงรู้พวกกูเหนื่อยไหม
เดี๋ยวให้ดูของบางอย่างดีกว่าว่าถึงบ้านก่อน
เออ
เหรอคะ
ของบางอย่างที่เราอะ ซื้อกินแล้วเราก็ตั้งใจไปกินที่บ้าน แล้วเราก็เจอหิมะปุ๊บตื่นเต้นก็วิ่งเล่นกัน ของอันนั้นก็มีอันเป็นไป
เดี๋ยวไปเฉลยที่บ้านเนอะ
เดี๋ยวไปเฉลย
คือเฉลยของพวกเราใช่ไหม ว่าอะไรที่มันพังพินาศไป
แล้วหิมะเป็นไงอะ
ไม่เห็นแกหยิบตัวออกมาก่อนหลักฐานมัน
สตรอเบอรี่ปั่น
น้องๆพี่อยากกินสตรอเบอรี่อะ
เออมันเป็นอะไรกู
ทำไมวันนี้มันหนาวจังวะ
มึงมึงไอ้มึง ไปทางอุ้ยปากซีดมากแก ไปทางไหนอะตอนนี้เราอยู่ในโอตารุนะคะ แต่ว่า
เป็นเมืองเก่า น่ารักมาก
อยู่ตรงไหนอะ
น้องว่าอยากไปร้านกล่องดนตรี
อืม
ว่ากัน
ตึงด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 ึง
เอาไปทำอะไรอะเอาเอาไปซื้อฝากใครหรือเปล่า
ยังไม่ได้ อุ้ย
แรงเกิน
มันบล็อกเวอร์
รู้ทันอีกแล้ว
ทุกคนเรามาที่ไหนก็ไม่รู้
มึงอยู่ข้างบนโต๊ะ
อยู่ๆก็ฝนตกแต่ว่า ที่นี่สวยมากขับรถมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ว่าสวยจริง ๆ นี่ สวยมาก สวยมากแล้วน้องไปก็พาเรามาที่ไหนไม่รู้ ตรงนี้สวยมากเลย ว่าหนาวมาก
เช่นกันค่ะ
ส่วนอีเจ้าตัว มันไม่ยอมออกมา ออกมาแป๊บเดียว อะไรนะ มึง มึง มันล็อกรถ
บอกก่อนว่าไฟน่ารักแค่ไหน กูน่ารักปะกูน่ารักปะน่ารักมากเลยปะเออเออเข้าเข้ามาเหอะรักกันน่ากลัวมาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อีกแล้ว
แค่นั้นแหละ
วันนี้เรากำลังจะไปไหนก็ไม่รู้อีกแล้วจำชื่อไม่ได้แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่ที่พักรถเพิ่งออกมาเองอะพักแล้วอะรถอยู่ไหนวะ
หายแกรถหาย
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหน ตอนนี้เราถึงโนบริบัตสึนะคะทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นบ่อน้ำพุร้อน ตอนนี้กี่องศา
พันกว่า
หนึ่ง
หนึ่งองศา ทำไม
ก็อดซิลล่าไง
คือทุกที่ต้องมีกอซิลล่าหมดเลยเหรอ
ไม่รู้มันเห็นญี่ปุ่นแล้วต้องว้าคุ้มละที่กลัวขับรถมาไกล
มึงกูเป็นคนขับ ตอนเนี้ยเดินตามผู้ชาย เอ็งเขาถ่ายมาก็ถ่ายบ้าง เขาเมาเราอยู่
เราเหมือนก็อดซิลล่า
ไม่เอ้ย อายเขาอีเฟิร์นทำอะไรอ่ะ
แกหน้าว่ะพอมีผู้ชายหน้าวางเลยนะ เมื่อกี้ก็ปล่อยให้เล่นได้อยู่ตั้งนานผู้ชายเดินมาอายเขาเฟิร์นเรียกเฟิร์นด้วยห่างเหินที่ไหนอยู่ก็เรียกเฟิร์น
หน้า หน้าบางแกเขาผู้ชายอ่ะ เมืองอยู่ในเมือง
น้องออนเซ็นกับพี่ไหม
นี่เรามาแวะที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะมั่ว
ขับรถมาที่ไหนก็ไม่รู้แล้วอีกแล้ว
ว่าแมพให้เลี้ยวซ้ายยายบอกให้เลี้ยวขวา
เราเห็นว่ามันเป็นวิวสวยดี เรา educate ใครไม่ได้เลยว่าที่นี่ที่ไหนแล้วใครจะตามเรามาเที่ยวได้ยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ต้องตามอย่าเที่ยวกับเราเลย แกเคยเห็นแบบตากล้องที่มีผู้ช่วยกล้องแล้วคอย save หลังว่าเวลาแบบ Handycam เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ save หลังไว้ยก
เดี๋ยว
ไป
มันยุบ อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
อยากขับมานานแล้วบอกว่าจะให้เราไปออนเซ็น
เราอยากไปออนเซ็นแล้วทำไมมันมาจบตรงนี้วะ อันนี้คือทำอะไรเมื่อกี้จะให้ทำผีเสื้อมึงก็ไปกิ้งอะไรก็ไม่รู้
โอ๊ยอีดอกทำอะไร หนึ่งสองเห็นไหมล่ะ ได้ ทำไมแกกิ้งช้าจังอ่ะ
มันไม่ชัด
แกกิ้งเองอ่ะ ไม่สนุกเลยอ่ะ เบื่อ เป็นยังไงคะทุกคน
ไหนออนเซ็นนะ
ไม่มี
ล้มเลิกออนเซ็น
มือไม่ไหว
no
พอแล้ว
โอ้ยลมมารับกันเลย
ปันโนแมนอะอะ
หน้าตาเป็นไง snowman มันไม่คมอ่ะ
ปลาใส่ปลาใส่ ฮะ
ใส่ปาก
ใส่ปากทำไมอะ
ปาก snowman อันนี้กูทั้งตัว
หน้าไปเลย
อันนี้ตัวนะ
เหมือนลูกนิมิตอยู่นะเอาดิ
อันไหนหัวมันนะทำไมหัวมันเล็กจังทำไมหัวเล็ก
หัวเล็กตัวใหญ่เหมือนเราไงฉีดโบท็อกซ์แก
และนี่ก็คือ snowman ของเรา
มาโผล่ทะเลแห่งหนึ่งนะคะ ทุกคนบรรยากาศสวยงามสดใส เหมาะสำหรับการท่องเที่ยว ใครอยากมาปิกนิกกับแฟน หรืออะไรที่โรแมนติกก็คือมาที่นี่ได้นะคะว่าที่ที่ไหนไม่รู้นะคะ ไม่เศร้ามากับเพื่อนที่สนุกมาก
ตอนนี้เราอยู่
อีกอะไรมา
ยัง
อันนี้เป็นอาณาจักรราเมง
อันนี้ดูน่ากินดูเผ็ดมากเฟิร์น เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่า
อันนี้นางร้อน อาณาจักรราเมงจะเป็นอย่างไร
อร่อยไหม เข้าใจไหม
อืม
ได้กินราเมนแล้ว แต่ถ่ายไม่ทันอะ
อืมคนไปแล้วขอโทษทีทุกคน อร่อยเชียว เกี๊ยวซ่าเหลี่ยมหน่อย อาจจะไม่คุ้นเคยแต่ก็เกี๊ยวซ่าค่ะกินก่อนนะคะ อันนี้รถใคร
ไอ้รถรถใครไม่รู้
แค่ไปสนามบินเองเหรอ
กี่คนเองอะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปโตเกียวนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะไปไหนกันต่อ
ฮัลโหลทัวร์
ผู้โดยสารเยอะมาก
เพื่อนไปไหนอะตอนแรกมันมีสิบสี่คนนะแก
ทำไมตอนทำไมแกถึงไม่เช่ารถอย่างนี้ขับในเมืองอะ
แกจะบ้าเหรอ
อยากนั่งสบายอะ
แกก็นั่งสบายอยู่นะตอนนั้นอะ
อือฮะ
เราจองเผื่อเพื่อนเรานะ ที่ cancel ไปอะ
เราใช่เราจองเผื่อเพื่อนนะเนี่ย
แรงเกินเพิ่งจองเมื่อวาน
ดูไว้ด้วย
บอกความจริงปะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปโตเกียว ไปเที่ยวต่อ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนตอนนี้ เป็นไงบ้างคะลูกทิพย์อ้าวลูกทิพย์ไปแล้วหนึ่ง และแล้วเราก็มาถึงโตเกียวแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้รถ เราจะไปคาวา
ฟูจิโกะ
ฟูจิโกะอีกสองชั่วโมงครึ่งรอดูกัน
ใช่ไหม
ใช่เห็นด้วยอะเราใช่ไหม กูบอกแล้วหัวเขาตัด
แล้วว่าแล้วไม่ใช่กินไปกินมาชาวเน็ตบอกไม่ใช่
ใช่
แกแต่ใช่แก
ใช่
คนนี้คือใช่
เช้านี้
เราอยู่ที่เลค
ฟูจิซัง
คาวาฟูจิโกะ
ซึ่ง
คาวากุจิโกะ
แสงดีอะดีมาก และภาพที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ
สวยมาก
เห็นปะ
ตอนนี้นะคะ น้องใบเฟิร์นนะคะ พามาเที่ยวน้ำตกนะบอกอยากมา
ถึงตอนนั้นเที่ยว
ก็เลยพามากัน น้องใบเฟิร์นจะให้ลงไปไหนนักหนา
ไปน้องไม่เฟิร์นเลยเหรอ เออ ไปเว้ย
ไปไหน
ยังไม่รู้นะ ตอนขึ้นก็ยังไม่รู้ แต่คิดในใจว่าเดี๋ยวขึ้นมากินเนื้อภูเขาไฟ
โอเค ไกลไหม
ภูเขาไฟเหรออยู่ทางขึ้น แต่ตอนนี้ดูไกลแล้วนะ
แก
พอแล้วมั้ง อาจจะมีทางขึ้นข้างหน้า นี่ไงลงไปถึงแล้วนะ จะลงไหม
ลงไหม
อยากจะมาน้ำตก พากันปีนลงมา จากป่าสน กลับยังไงอะ
เหนื่อยมากเพราะว่าเราอะรีบขับรถมาก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อจะมาถ่ายรูปวิวฟูจิอันนี้นะคะทุกคน
สวยมาก
แต่ว่าเมื่อกี้ที่หอเพราะว่า
เล่น
เล่นวิ่งถ่ายรูปกันเหนื่อยมาก ใครจะมาตามเรานะคะ ที่จะมาวิวนี้นะคะ ก็คือจำไม่ได้ ไม่รู้เหมือนเดิม สาระไม่มีความรู้ไม่มี
ยินดีค่ะคนโซน
ขอบคุณค่ะ
อันไหนที่เรา plan มาได้ไปไหม
ไม่มี พวกเราใช้วิธีแบบนี้ สมมติว่าเราแวะที่ไหนเสร็จแล้วใช่ปะเราก็จะ search เลยว่าใกล้ๆมีอะไรบ้างเอาตั้งใจจะไปที่ใกล้ๆนั้นจะแวะก่อน
ได้เถอะ
เป้าหมายที่ต่อต่อไปเรื่อยๆที่เพิ่งหาเนี่ยไม่เคยได้ไปแต่เป็นอันที่ระหว่างเนี้ยก็เลยบอกทุกคนไม่ได้ว่าตรงเนี้ยคือที่ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ plan แต่ plan แล้วมันไม่เป็นไปตาม plan อย่างเงี้ย
เรามาที่นี่ได้เพราะว่าเรามาหาซื้อข้าวโพดปิ้งให้พี่โลนะคะ แต่ร้านปิด
อดกินข้าวโพดด้วยแต่แต่ได้วิวนี้สวย
แต่ได้วิวนี้ ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรอะถามว่าที่มาของชื่อทริปแฮชแท็กเราดีกว่า
อะแฮชแท็กนี้มาถึง
ทำไมถึงเป็นแวะอลังทริปคะพี่โล
ก็เนี่ยยังไม่ถึงสักที แวะทุกที่ มันจะถึงไหมล่ะ
สังเกตรูปไอจีพวกเรานะ ชุดเดียวอะหลาย location มาก
เพราะว่าวันหนึ่งเราไปเป็นสิบที่
เป็น ช่างแวะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ร้านเนื้อ ที่เขาบอกว่าย่างบนถ่าน
หิน
หินภูเขาไฟ ชื่อร้าน
ไม่
ไม่รู้เหมือนเดิม
สมมติต้นภูเขาไฟ
ไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวเขาว่าจะเอาเนื้อชิ้นใหญ่ๆเนี่ยวางให้กินคนละชิ้นคนละชิ้นก็มาดูกัน ใครอยากจะมากินก็มากินดูแต่ไม่รู้ที่ไหน
ไม่รู้จักร้าน
Hidden อีกแล้วเหรอ
มึง search เก่งนะ
พันทิปค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลทุกอย่างจากพันทิปที่ทำให้ใบหาร้านนี้เจอ คือว่าเรื่องของเรื่องอะเคยมากินกับยาย
เริ่มแล้ว
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่แล้วคือว่าอยากกลับมากินอีกในวันนึง วันนี้ก็เลย search แล้วได้ข้อมูลจากพันทิปขอบคุณทุกคนในพันทิปนะคะ
ขอบคุณมันทิพย์ค่ะและนี่คือเนื้อ A5 ที่เราสั่งน่ากินมากแก จุดที่เราแวะพักเยอะที่สุดคือ
คืออะไรอ่ะ
จุดพักรถ
อ๋อใช่
ทุกที่
เธอเราไปทุกที่เลย
วันนี้ก็ออกมาจากคาวากุจิโกะเพื่อไป
เพื่อไปโยโกฮาม่า
ไม่ใช่ จริงๆจะไปโตเกียวอย่างเนี้ย เราก็มีเวลาเหลือเราก็เลย
อ่า เราก็เลยแวะอลัง
แวะอลังเหมือนเดิม ก็จะไปแวะอีกจังหวัดหนึ่งอะไรก็ไม่รู้งงไปหมด ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรามาที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ ที่ไซตายามะ ซึ่งสตรอเบอรี่เยอะมาก
เขาบอกให้เก็บไปเยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะ
นี่ไงอันเนี้ยกินได้ป่ะมึงว่า
ได้ พี่ไม่เด็ดเหรอ
เด็ดค่ะ อุ้ยอันนี้อันเบ้อเร่อเลยอะทุกคนดูอันใหญ่มาก ถึงแล้ว
คุณแจ้งแจ้งข่าวว่าห้องน่ารักเหรอ
น่ารักมากห้องซากุระ
ใช่ไหนลองดู ลองดูว่าน่ารักจริงสมคำแล้วโอเคมึงอย่าเพิ่งพูดเยอะ
Japanese style
เดี๋ยวพอเข้าไปถึงแล้วมันไม่ได้จริง
นำไปเลย
เอา
มาเลย ว้าว
ว้าวแล้วไหนคือห้องใครประตูเยอะไปหมดเลยอ่ะ
แล้วห้องนอนอยู่ไหนอะ
อันนี้นอน
นอน
เหรอ
นอนหนึ่ง
ห้องนอนติดกัน
ขอดูหน่อย
ห้องนอนเขาเปิดต่อกันได้แค่สี่คน
น่ารักปิ๋วเลยพี่โรชอบนอนกลนโอ้โหสำหรับพวกเราสี่คน
Happy birthday to you โอเค Happy birthday ไปไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ ประหยัดมาประหยัดมาประหยัดมาทุกที่ทั่วโลก
ไม่รู้อีกเหรอ ไปตลาด ไปตลาดปลาทุกที่ทั่วโลกเพราะพี่โลอยากกิน
อ่ะ
มาพี่โลตลอดนะ
ตลาดวันนี้เราอยู่ในโตเกียวกันแล้วนะคะทุกคน เราจะได้เที่ยวในเมืองแล้ว หลังจากที่ไปป่าเขา
หมดไปครึ่งวันแล้วบอกอีกตอนนี้กี่โมง
เอาเที่ยง
บ่ายโมง
บ่ายโมงแล้วออกจากบ้านบ่ายโมงเหมือนเดิม ถ้าอยู่ในเมืองจะเป็นแบบนี้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คือตื่นเร็ว
เจ็ดโมงตื่นแล้วหกโมงครึ่ง
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดปลาซึกิจิ เดินตามกันมา คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ มันสายแล้วอ่ะ
เดินทางกันมาด้วยความยากลำบากมาก
เปล่าเราหลงค่ะอีดอกยอมรับเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวหาร้านก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าได้ร้านไหน
นะคะไม่เดินมาเป็นเทปสองนะคะ
อ่ะ กินอะไรอีกคะ เมื่อกี้กินในนี่ไปแล้ว
คนละชิ้น
ตั้งใจเลยเหรอว่านี้ต้องเป็นคนละชิ้น
แล้วทีนี้
ได้งั้นอยากกินชิ้นแรกอ้วนสุด
อุ้ยเฟิร์นไม่ไหวใบต้องลองชิมแล้วใบก็บอกทุกคนว่าอร่อยร้อนร้อนระวัง กัดไปก็ร้อนแป๊บนึง
ชิ้นสองให้ยาย
อุ้ย
เป็นไงบ้างเธอ
ดูนุ่มมาก
นุ่มมากเลยเหรอไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเหรอ
มาก
เขาย่างเกลือมาแล้ว
เขาโรยเกลือมาแล้ว เป็นไงคะพี่โรหิวไหม
ที่นี่ถูกมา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 กๆบอกที่ถูกมากมากๆเลย
เฉย
หิวไหม
หิวมาก
กูยังไม่ได้กินอะไรเลย
ทำไมถึงไม่กินอะไรเลย กินอะไรกันอีกแล้วอ่ะ ทั้งวัน
รอ
ยิ่งกว่ากินยิ่งกว่า
เดินเดินหนึ่ง หยุดสามแดกอีกสอง
เข้าห้องน้ำอีกสิบ
ต้องอะไร
ๆเกินสิบห้องน้ำมีกี่ห้องกี่ที่แวะหมด
แวะหมด
มันเป็นยังไง
ฉันไม่ได้อยากกิน
ลองเลย ฉันอยากกิน เขาบอกว่าครีมอร่อยมาก อร่อย
มันเป็นยังไงอธิบายสิ
ถ้าเป็นกล้วย
เคฟมันไม่กรอบเหมือนป้าเฉอยเหรอ มันเป็นเคฟนิ่มเลยเหรอ
เล็บนิ่ม
มันต้องกินไอ มันต้องกินไอติม
แต่แต่ครีมครีมมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ไม่พอแล้วเหอะตัดขาแล้วตัดแล้วนะ
การซดแบบญี่ปุ่น ดูดิ
อิตารากิมา
อ่า อุ้ยเก่งมาก
เป็นร้อยบาทสี่เส้นทวน ได้อยู่
ได้อยู่แย่แล้ว
ได้อยู่
ต่อไปตายาย
อ่ะ
ไม่ไม่เครื่อง
เลือกเส้นดีๆเอาแบบไม่มีผักนะ
ไม่ได้มาเอาตะเกียบช่วยมันโกงอ่ะ
ไม่ได้โกงเขา
กูไม่ใครช่วยหรอก
ดูออกดูออก
ทำอย่างนี้ มึงดูเขาทำเขาเอาตะเกียบประคอง ไม่ให้เอาตะเกียบประคองเออขึ้นอีกอีก เออ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไม่มีสะพาน
โอเค ฟูฟิงสายพาน ตอนนี้เราอยู่แถวไหน
ชิจูกุ
ชิบูย่าด้วย เฮ้ย อ่ะลองกิน อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือปลาหมึก เป็นอย่างไร อร่อยมากเลยเหรอ ห่อเลยเหรอเอาเดี๋ยวขอกินหน่อยนะ
เสียงซิมซีอยู่ที่ไหนนะ
ที่ว่าอาซากุสะนะว่า เป็นเลขอันนี้ทุกคนลองดู
อ่าฮะ
ไม่ได้เลขด้วย
แล้วอันเนี้ย
เอาตั้งแต่อันแรกอะนี่อันที่หนึ่งผิด
อันไหน เช็ค ไม่เหมือน
อันนี้มีหลังคาข้างบนไม่เหมือน
หลังคาแล้วก็อันกลางเป็นบวก แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้ปะแก อันนี้ปะ
หรือไงเราช่างมัน เรากำหนดชะตาชีวิตตัวเอง แต่อันเนี้ยคือเหมือนกัน
เขาเป็นคนญี่ปุ่นปะนี่นี่เดี๋ยวกูถามให้ ขอโทษนะคะ อันเนี้ย คืออันไหนเหรอคะในเนี้ย
It's not good.
คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าไม่ดี
แปลดิ
จะเป็นคนที่ปากหมา
ไทยแว่นเดีย
จะ
เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแต่พูดไม่ชัด
บอกว่าจิตใจจะสับสน ไม่ไม่รู้จะทำอะไร
ทำอะไร
ไม่มีเรื่องจะทำจริงๆเพราะว่าละครไม่เปิด
ไม่รู้จะ ไม่ไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าทำอะไร เขาบอกว่าถ้าเกิดได้ bad luck อ่ะให้ผูกตรงนี้ค่ะทุกคน
อาจจะดูเงียบๆ สงบ but as time pass by เวลาผ่านไป เป็นมันปัญหามันจะเกิดขึ้น มันจะมา
อุ้ย
แต่เขาบอกว่าพอไม่อัพ
appear ก็คือมีปัญหาเออ
เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น เราพับนกเลย
ไม่ใช่ disappear
พับนกเลยแข่งความหวัง
เอาเลย อันนี้เรามากินอะไรกันตอนนี้
ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะที่เขามากินกัน
โมโหหิวปะเหมือนโมโหหิวอ่ะ
โคเลโคเลโคเลเขาเรียกว่าการโคเลโคเลโคเล
นี่ทำไม่เป็นนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำกันยังไงอุ้ยยังมีน้ำใจจังเลยน้อง
อ่ะ ไหนดูซิ
โอเครอมันสุกรอมันสุก
ผักแมง
จบแล้วนะคะสำหรับทริปญี่ปุ่น จบแบบงงๆ
ญี่ปุ่นมากเหมือนกันทุกประเทศ
พอเข้ามาในเมืองอ่ะ มันก็เลยแบบ
วุ่นวายคึกคืนอ่ะ
มันวุ่นวายมันก็เดินทางแล้วมันก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายบ้างอะไรบ้างอาจจะแบบตัดสลับนู่นนี่มันก็ดูไปเนาะมันก็ไม่ได้เชิงรายการ ก็เป็นแบบ
เป็นไม่ไม่เป็นรายการแล้วเหรอ
ไม่ไม่ มันก็
ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ
ใช่เป็นการเก็บภาพมาให้ทุกคนดูเฉยๆนะ แล้วก็ส่วนค่ะ
รอบหน้าเดี๋ยวออนเป็นภาพนิ่ง
อ่ะ ส่วนใครที่เออข้องใจอยากติดตามไปตามที่เที่ยวของเราก็ก็ขอโทษด้วย
ไม่มี
ไม่มีก็ขอขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะคะก็ดูไปเป็นความบันเทิงก็ขอบคุณมากที่ติดตามไม่รู้ว่าภาพรวมมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
แต่สนุกมากเลยน้องไม่ว่าเป็นยังไงคะ
ก็ดีค่ะ นอนเยอะดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนเจอกันเทปหน้าค่ะ เดี๋ยวไปไหนอีกแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปอีกนะคะ
บาย
บ๊ายบาย